โอเคครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มเกรียนแชทโลกกันนะครับผมอันนี้ก็ EP 2แล้วนะครับผมโอเคมาดูกันตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ประมาณช่วงต้นซีซั่น
สวัสดีค่ะค่ะตำแหน่งอะไร
แล้วพี่จะเล่นตำแหน่งอะไรครับ
นะครับผม
ได้เมจกับแครี่แล้วก็ซัพพอร์ต
ไฟแอมต้องการ
ไอ้เหี้ยแล้วหัวห้องไม่โคตรจะโหดจัด
พี่เล่นตำแหน่งอะไรครับพี่
แล้วคลิปนี้ผมก็ได้ใช้โปรไฟล์ลูกครึ่งปลาไหลนะครับผม
เล่นออฟ ออฟโอเคครับ แหมคนมาแหมคน
แล้วหัวห้องไม่โคตรจะปั่นเลยกดไม่ถามคนอื่นด้วย
มาให้คุณเป็น รอ คนเนี้ย แรงแพทย์แล้วไง นิดเหมือนกัน กดเลยลูกพี่ทีมนี้พาพี่ได้ดาวแน่นอน
ไปขายฝันให้เขาอีกไอ้เหี้ยผมจะหลุดวะ
เนี่ยกา อี
ช่วงต้นซีซั่นผมก็จะแบนมาจ้านะครับผมเจอทีแบบหมดไฟเลยแล้วก็เลือกเรียนออฟนะครับผม
คนนี้ <laughs>
มึงไหวปะเนี่ยต่อไปเราก็เลือกคิวกรอสนะครับผม
เจอกับคิวก็อตอะมาแฮนได้ตัวตีป้อมละ เคลลี่ตีป้อมมาได้มาเป็นหยังมีออฟอยู่
ลำบากผมอีก
เดี๋ยวเจอบรรลุพี่พิษ2012ฮะเจอเคพีชลันเจอนาวาสามขีดดาวแล้วก็เจอลูกพี่ดาว อ้าวบอกเลยทีมเนี่ยดาวสามตัว อ๋อคือ skill สามดาว อืม skill ห้าดาวนี่เขายังมาปลดล็อกเตอร์ เขาสุ่มได้ skill สามดาว skill สามดาวคืออย่าง ลูกยิงใบไม้ร่วง ชิลชิล ใจเย็นนะพี่พีท อันนี้แม่นพี่พีทที่ พี่พีทที่ฮ้องเพลงวันนี้ก็ เอ้ย
ย้อนบุญพลาเต้น
อ๋อ เป็นยังไง เป็นยังไงลูกพี่ผมลูกพี่ผม ดูอยู่ดูอยู่ ซูมตรงมินิแมปอะ ว่าอันกีฬาอันกีฬาอยู่ในปุ่ม เข้าปานระวังเข้าปานถึงว่ากันก็ระวังระวัง
โอเคได้เพื่อน โอเคเพื่อน
เห็นละเห็นละตอนนี้บ้าฟ้าอยู่ที่ปลอดภัยบ้าฟ้าปลอดภัย
แล้วมึงจะกดอะไรนักหนาวะ
บ้าฟ้าปลอดภัย
ไอ้เส
พี่เขามันจะเล่นผม อย่าอย่านะเว้ยป้อเป็นกำนันนะ
แล้วตัดมาช็อตนี้นะครับผมพี่ชายเกือบหลุดเดี่ยวแต่อย่างดีที่ผมยังรอดมาได้ แต่โลมก็ไม่รอดครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมาตีคีปแต่ผมนั้นหิวเงินมากไปหน่อยแบบนี้รอดยากครับ
มันโปแน่ๆอ่ะแบบเนี้ยเป็นได้ไอพี่จะได้คิวเนี่ย ได้รับรอรับเชื่อ ว่านาวามลงมาเต็มเลยนาวะ นาวะ ไม่เชื่อ นาวาพี่คิดโอกาสว่า โอ้ยมันมาใจมันใจ มันมากระคีบมันมากระคีบ โอเคนะว่าพอพลิกเกมแล้วนะว่า มาให้มา
ตามปกติถ้าผมเล่นสายคีอย่างน้อยๆก็น่าจะมีตัวตายสัก1 ถึง 2ตัว แต่อันนี้ผมตีไม่ตายสักตัวเลย เหลือจะเชื่อ
เห็นไหมยิงบอกเป็นไงป้าตาคุณตัวเป็นยังไงป้าตาคุณตัว ไอ้ไม่ไอ้ แต่ไม่ยิงบอกแต่ไม่ยิงบอกยังไงยังไงเป็นยังไง เกือบรับงอ เกือบว่าได้ดาวเฮ้ย ไอ้ปั้นเรื่องดวงนี่ขอคือบอกเปิ่นในเนี่ย ตึงยังโหดนักเลยเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เป็นได้เนาะลูกพี่เป็นในลาบเป็นบอลเนาะเป็นอยู่คนเดียว มาเรียกป้อมอยู่คนเดียว แบบ ถ้าเจอลูกพี่ล่างรับเจอลูกพี่ล่างกับน้ำ มา ไปป้อมกลางที่ก้อน ถ้าถึงเราเดี๋ยวนะ เจอกันเป็นไรอะลูกพี่อะพูดนะ ไปเดียวไปเดียว เดียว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  เป็นยังไงอะเป็นยังไงอะ เฮ้ยบ้าบ้าเลย บ้าเลยบ้า เลย เออไง เอาเจอดิเอา เจอแก เจอสวนหน้าทางสีห้อย ตึงลูกพี่ตึงกำนันแฮแม่งเอาจัดเฮ้ย นันแฮแม่งโหดเว้ยแต่เนี่ยซุ่มเป็นตายซุ่มเป็นตายเฮ้ย ลูกพี่แฮก็ลากไปกินในน้ำเฮ้ย คิวก็หานี่ก็ตีป้อมเน็ตแง่ว พี่พีหานี่ก็กดไลค์ห้องดำ
และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า